อ๋อก็เอาไว้ถึงเขตนี้พอ นี่แหละหมดนี่ก็จบเลย กำลังได้ฉากสวยๆนะโอ้ฉากหาปลาหาหอย <laughs>
โอ้ยเยอะครับ
อืม
สวยงาม เอ๊ะกลางน้อยขึ้นขึ้น
มีไหมมีไหม
นี่
เอาส่องไฟดูสิมีไหม เออ
ดู ไปทางไหนแล้ว
หอยมีชีวิตมันก็ดิ้นได้
บินเลย
อืม
ตายแล้ว
นะครับถ้าอยากมาเที่ยวสลักใดต้องมาหาวิธี โชว์ลีลาการหาหอยแบบ ธรรมชาตินะครับ <laughs>
ลงคำ
สำหรับท่านที่จับสัตว์จับปลาอยากได้คอนเทนต์แบบนี้นะครับมาได้ที่สลักใดนะครับ skill กันหาหอย <laughs> หอยขมเมื่อกี้
ซาดิ
หอยซาดิส
มีดิมีเหมือนกันเลย
อืมหอยขมจับได้หอยขมกับหอยเชอรี่ นะครับถ้าท่านที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ YouTube ต้องการเกี่ยวกับการหาสัตว์น้ำนะครับ ลองมาใช้ชีวิตที่นี่ได้ครับสลักใดอันซีนอินเลิฟนะครับ คอนเทนต์หาหอย หาปลานะครับ ครับสวัสดีครับ